บอกเลยแล้วเรื่องความเท่นี่เท่แน่นอนครับสำหรับหมวกใบนี้นะครับ Bilmola สวัสดีครับผมชาร์ปปี้นะครับและนี่คือ ChappieChannel ครับกับช่วง Chappiereview กลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้ครับมีสิ่งที่ผมอยากจะรีวิวมากๆนะครับแล้วก็บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ ตามหามานานครับนั่นคือเจ้าสิ่งนี้เลย เดี๋ยวเราจะแกะกล่องรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับผมเมื่อมีสินค้าอะไรหรือว่าอะไรที่เด็ดๆจะมารีวิวคุณจะได้ไม่พลาดนะครับอ่ะเราจะมาแกะกล่องไปเลยอ่านี่นะครับโดยเจ้าสิ่งนี้นะครับพี่ก็จะบอกว่ามันคือหมวกนันก๊อกเฮ่หมวกนันแก๊กเฮ่หมวกนันกึกฮือหมวกกันน็อกฮือถูกแล้วนะครับผมอะไรเนี่ยอ่านี่นะครับผมมันคือหมวกกันน็อค Bilmola ครับ Iron Maiden ครับเป็นตัว Limited Edition นะครับซึ่งมีแค่หกร้อยหกสิบหกใบในโลกนี้หรือในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับโดยเจ้าสิ่งนี้ครับต้องสั่งจองนะครับผมและมันก็ได้ส่งมาถึงมือพี่แล้วนี่นะครับผมกล่องนะครับไม่ใช่กล่องหมวกกันน็อกธรรมดาทั่วไปครับเขาออกแบบกล่องมาเป็นแบบเหมือนหีบอ่าใส่พวกกล่องดนตรีไม่ใช่กล่องดนตรีหีบแบบใส่พวกอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกสตูดิโอหรือว่าเกี่ยวกับพวกดนตรีพวกแบบเอฟเฟกต์กีตาร์หรือว่าอะไรนะครับเขาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะเอาพูดง่ายว่าเหมือนแบบวงร็อกนั่นเองนะครับแบบกล่องที่เขาจะเดินทางไปตามวงร็อกนะครับโดย Iron Maiden นะครับก็พี่ก็ไม่ได้รู้จักอะไรมากมายแต่รู้ว่าเป็นวงร็อกชื่อดังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ซี ดี ซี Iron Maiden นะครับมีเพลงดังๆมากมายรวมไปถึงเสื้อยืดนะที่เขาฮิตมากๆแต่ตอนนี้ครับผมเขาได้ collab กับหมวกกันน็อค Bilmola นะครับซึ่งเราเป็นสายหมวกกันน็อกนะเราก็ต้องอ่ะรีวิวกันหน่อยดีกว่าแล้วบอกเลยว่ามันสวยมากๆนะครับสำหรับกล่องนะครับนี่ตรงนี้เขียนว่า Bilmola นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเขียนว่า Fear of the Dark โอเค <laughs> อ่านตั้งนานนะครับความมืดมิดแห่งความน่ากลัวนะครับนี่ก็ซีลมานะพี่ก็ได้เปิดเช็คไปแล้วแหละแต่นี่นะครับผม หมวกกันน็อกนะครับโมเดล Well of C Fear of the Dark Matte นะครับไซส์ L นะครับ Velox นะครับนี่นะครับผมอ่ะมาดูกันครับผมว่ามันเป็นยังไง โอ้ นี่ครับผมนี่นะครับในกล่องนี้ครับคือเป็นกล่องกระดาษนะแต่เขาออกแบบได้เหมือนเหมือนแบบกล่องเคสนะของวงร็อกนะครับผมนี่ในนี้ก็จะมีหมวกกันน็อกหนึ่งใบอ่าใช่สิมันก็หมวกกันน็อกนี่นะครับหมวกกันน็อกหนึ่งใบนะครับนี่นะครับและตรงนี้นะครับที่ถุงผ้านะครับสกรีนว่า Iron Maiden นะครับสีดำแดงฝั่งนี้สกรีนว่า Bilmola นะครับอ่าฝั่งนี้ก็สกรีนว่า Bilmola นะครับโดยแบรนด์ Bilmola นะครับอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับซื้อมารีวิวเองนักเลงพอนะครับยังไม่ได้ซื้อด้วยยืมเข้ามา <laughs> อ่ะนะครับถ้าเกิดอยากจะสปอนเซอร์ได้นะครับอ่านี่มีแถม มีแถมหมวกโม่งมาให้ด้วยนะครับหนึ่งชิ้นอ่ะกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีโฟมมีอ่าใบสินค้านะครับและราคาโอเคมาเรามาจะเปิดพร้อมกันเลยนะครับสำหรับหมวกกันน็อค Bilmola โอ้ถุงผ้าแบบออกแบบ มาโดยเฉพาะเพื่อรุ่นนี้นะครับพร้อมที่จะยนโฉม Bilmola ตัวนี้แล้วนะสำหรับ Fear of the Dark เปิดไปเลยนี่ เป็นยังไงครับผม สวยงามตระการตามากๆนะครับนี่นะครับก็คือหมวกกันน็อค Bilmola นั่นเองซึ่งกระจกนะครับเป็นกระจกแบบประหลอดด้วยนะอ่าแถมมาแบบประหลอดนะครับเราบอกเลยว่าราคาน่าจะย่อมเยามากๆนะครับอ่าเปิดมานะครับมีช่องใส่แว่นนะจ๊ะไม่ใช่ช่องใส่แว่นช่องใส่เสียบขาแว่นสำหรับคนที่ใส่แว่นขับรถนะครับก็สามารถสะดวกนะครับมีช่องนะครับรวมไปถึงอ่ามีรูใส่บลูทูธนะครับผมมีช่องใส่บลูทูธมี mouth guard อืมตรงนี้นะครับอ่ะครับดูความสวยงามนะครับก็เป็นรูปแบบค่อนข้างที่จะแบบปีศาจ devil นะเออเท่มากอ่ามีช่องกันลมช่องกันลมก็เป็นอย่างนี้นะครับช่องกันลม ข้างบนข้างบนก็เปิดได้นะครับ อ่ะนี่นะครับ Iron Maiden Bilmola สี ดำด้านนะครับแล้วก็มีแลบลายสี ฟ้าฟ้าอมฟ้าฟ้านะครับดูดุดัน น่ากลัวนะครับดูเท่มากๆครับข้างหลังก็สกรีนว่า Bilmola นะครับแล้วก็ Iron Maiden นะครับด้านข้างก็เขียนว่า Fear of the Dark อ่ะสำหรับตัวล็อกคางนะครับตัวล็อกคางเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบตัวล็อกไม่ใช่เป็นแบบอะไรนะ Quick Link อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> นะครับก็เป็นแบบตัวล็อกคางแบบนี้นะครับซึ่งก็ง่ายนะครับปลดล็อกง่ายใส่ง่ายใช้ง่ายนะครับนี่นะครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยน้ำหนักก็ค่อนข้างเบานะครับว่าแล้วเดี๋ยวเราลองไปใส่ test ดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างถ้าเราขับขี่รถจริงๆจะเป็นยังไง
โอเคพร้อมตอนนี้เราจะไปทดสอบหมวกนะครับ Bilmola นะครับใบนี้นั่นเองว่าจะเป็นยังไงบ้างพร้อมละไปกันเลยครับผม บอกเลยแล้วเรื่องความเท่นี่เท่แน่นอนครับสำหรับหมวกใบนี้นะครับ Bilmola ก็นะครับก็พี่ส่ายหัวส่ายหน้าไปมามันก็แบบกระชับนะครับแล้วก็ไม่บีบหน้าจนเกินไปด้วยนะครับสำหรับหมวกรุ่นนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว น้ำหนักนะครับค่อนข้างเบาเลยทีเดียวแล้วก็ ลมนะครับค่อนข้างน้อยเลยนะ เอาจริงๆก็แต่ก็มีบ้างนิดๆนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะ ว่าหมวกกันน็อกพี่นะครับไม่ได้ปิดสนิทนะครับสำหรับกระจกหน้านะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างกับการ test รีวิวหมวกกันน็อคใบนี้ครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอ่ะไม่ได้บอกราคาเลย นี่ครับ โดย Bilmola Iron Maiden ตัวนี้นะครับ เป็น Limited Edition นะครับ เป็นการฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของ The Number of the Beast นะครับ ก็คืออัลบั้มของ Fear of the Dark และ The Trooper นั่นเองนะครับ โดยผลิตแค่ หกร้อยหกสิบหก ใบเท่านั้น ก็คือวง Iron Maiden นะครับ เป็นวงแบบ Heavy Metal เลยทีเดียว โดยราคานั้นอยู่ที่เมื่อกี้เห็นใบเสร็จอยู่แวบๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา search ดูเลยว่า ราคานะครับยังมีขายอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยหกสิบ บาท แล้วมีเพียง หกร้อยหกสิบหก ใบนะครับ ได้แพ็กเกจเรียบหรูดูดีอย่างนี้ แล้วก็บอกเลยจากการใช้งานนะครับ หมวกกันน็อคที่ราคา สามพัน กว่าบาทเท่านั้น ถือว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ ความเท่นี้บอกเลยว่าเท่มากๆครับ ไม่งั้นพี่ไม่สั่งมาหรอก <laughs> เอ้ยพี่ไม่ ไม่งั้นพี่ไม่ยืมมาหรอกอ่ะไม่สั่งมาอ่ะไม่งั้นพี่ไม่สั่งมาหรอกอ่ะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับหรือสนใจครับ พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับหมวกกันน็อคนะครับ Bilmola นะ หรือว่านะครับใครนะครับอยากให้พี่รีวิวหมวกกันน็อครุ่นไหน หรือว่าสปอนเซอร์นะครับอยากให้ผมรีวิวหมวกกันน็อครุ่นไหนครับบอกได้นะครับ ตอนนี้ขาดแคลนหมวกกันน็อคนะครับอ่ะอันนี้ก็ยืมเข้ามาแหละโอ้ไม่มีตังค์ซื้อเอง <laughs> โอเค วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ และถ้าเกิดชอบใจคลิปแบบนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วพบกันใหม่กับ Chappie Channel กับช่อง Chappiereview วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊าย